สวัสดีครับท่านผู้เกียรติครับขณะนี้กำลังอยู่บนรายการของ Ashaway YouTube Channel นะครับอยากจะสอบถามเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับคุณตึงครับเป็นยังไงบ้างครับ KN Ashaway ครั้งที่หนึ่งครับ
ก็ทุกคนให้การตอบรับดีครับ แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จ พอสมควร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับและข้างๆของครูตึงนะครับก็เป็นคู่สามีภรรยานะครับคู่แชมเปี้ยนนะครับของ KN Ashaway ครั้งที่หนึ่งครั้งนี้ครับครับขอขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับการแข่งขันครั้งนี้ครับคู่สามีภรรยาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ มีการแข่งขันที่จัดการแข่งขันในการรันแมตช์ได้ตรงต่อเวลาแล้วก็ ไม่เสียเวลานะครับ กรรมการก็มีมาตรฐาน นะครับ
ครับอันนั้นก็คือเสียงตอบรับจากคุณสามีนะครับแล้วขอฟังเสียงคุณภรรยาด้วยครับไม่ทราบเป็นยังไงบ้างครับแชมเปี้ยนคุณภรรยาครับ
อ่า ดีค่ะ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือที่ดี อ่า ฝีมือก็ไล่ไล่เลี่ยกัน แล้วก็ ตีแล้วก็ happy ดีค่ะ
โอเคนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับ
นะ